นวัตกรรมใหม่ ระบบกรองน้ำอัจฉริยะ ประปาหมู่ 12 บ้านห้วยสีเสียด ตำบลผาเลือด ตำบลท่าปา จังหวัดอุตรดิตถ์ น้ำดิบจากลำห้วยธรรมชาติ มีตะกอนสนิมเหล็กขุ่นแดง ซึ่งเป็นปัญหาในการทำน้ำประปา ระบบเดิมไม่สามารถกรองน้ำให้ใสสะอาดได้ มีตะกอนจับภายในท่อ ขั้นตอนการกรอง แหล่งน้ำดิบจากลำห้วย นำมาทำน้ำประปา น้ำดิบจะถูกฉีดเคมีเพื่อกำจัดสนิมเหล็ก ตะกอนขุ่นในน้ำ ก่อนเข้าถังกรอง น้ำดิบที่ผ่านกระบวนการผสมเคมีแล้ว จะถูกส่งมาที่บ่อดักตะกอนทรายในถังกรอง ก่อนผ่านชั้นกรองทรายในลำดับต่อไป น้ำสะอาดที่ผ่านชั้นกรองแล้วจะถูกส่งมาเก็บในถังพักน้ำใส เพื่อส่งไปขึ้นถังสูง ก่อนจ่ายเข้าท่อเมนต่อไป น้ำที่ผ่านกระบวนการกรองแล้วจะได้น้ำที่ใสสะอาดสำหรับอุปโภค การล้างมี 3 วิธี 1. ล้างด้วยคนดูแล โดยการปิดเปิดวาล์วตัวเดียว 2. ตั้งเวลาล้าง 3. ล้างด้วยตัวเองเมื่อวิธีที่ 1 ที่ 2 ไม่ทำงาน การล้างทุกครั้งจะใช้น้ำสะอาดภายในถังกรอง และมีลมช่วยล้างกรอง เพื่อให้การล้างประหยัดน้ำและเวลาในการล้างถังกรอง ที่ถังกรองจะมีป้ายบอกหน่วยงานที่พัฒนา พิกัดตำแหน่งที่ติดตั้ง สเปคของถังกรอง ขอขอบคุณผู้นำชุมชนทุกท่านที่ช่วยกันพัฒนาคุณภาพน้ำประปา เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน